เอาล่ะ ต่อไปเป็นโจทย์การหารนะจ๊ะ การหารคือการแบ่งของจำนวนหนึ่งออกเป็นกลุ่ม โดยอาศัยการลบออกครั้งละเท่าๆกัน เราสามารถหาผลหารได้โดยการนำตัวหารไปหารตัวตั้งทีละหลัก ยกตัวอย่างเช่น จำนวน สองพันหกร้อยสามสิบสี่ หารด้วย สิบสี่ เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ สิบสี่ หาร สอง ไม่ได้ใส่ศูนย์ สิบสี่ หาร ยี่สิบหก ได้ หนึ่ง เพราะ สิบสี่ คูณ หนึ่ง ได้ สิบสี่ ยี่สิบหก ลบด้วย สิบสี่ ได้ สิบสอง ดึง สาม ลงมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สิบสี่ หาร หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ได้ แปด เพราะ สิบสี่ คูณ แปด ได้ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลบด้วย หนึ่งร้อยสิบสอง ได้ สิบเอ็ด ดึง สี่ ลงมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ สิบสี่ หาร หนึ่งร้อยสิบสี่ ได้ แปด เพราะ สิบสี่ คูณ แปด ได้ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสี่ ลบด้วย หนึ่งร้อยสิบสอง เหลือเศษ สอง ดังนั้นจึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เศษ สอง เราแก้โจทย์การหารได้แล้ว เราก็ต้องตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารคือผลหารคูณตัวหารบวกเศษเท่ากับตัวตั้ง แทนผลหารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แทนตัวหารด้วย สิบสี่ แทนเศษด้วย สอง ได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คูณ สิบสี่ บวก สอง เท่ากับ สองพันหกร้อยสามสิบสี่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องจ้า เมย์ลองทำดูสักข้อนะ จำนวน สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่ หารด้วย สองร้อยห้าสิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบเก้า หารสี่ไม่ได้ ใส่ศูนย์ สองร้อยห้าสิบเก้า หารสี่สิบสามไม่ได้ ใส่ศูนย์ สองร้อยห้าสิบเก้า หารสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ได้หนึ่ง เพราะ สองร้อยห้าสิบเก้า คูณหนึ่ง ได้ สองร้อยห้าสิบเก้า สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ลบด้วย สองร้อยห้าสิบเก้า ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ดึงศูนย์ลงมา เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบเก้า หาร หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ได้หก เพราะ สองร้อยห้าสิบเก้า คูณหก ได้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ลบด้วย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ สองร้อยยี่สิบหก ดึงสี่ลงมา เป็น สองพันสองร้อยหกสิบสี่ สองร้อยห้าสิบเก้า หาร สองพันสองร้อยหกสิบสี่ ได้ แปด เพราะ สองร้อยห้าสิบเก้า คูณแปด ได้ สองพันเจ็ดสิบสอง สองพันสองร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย สองพันเจ็ดสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดังนั้น ได้ผลหารเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ใช่ไหมคะ?
ต้องพิสูจน์จ้า แทนผลหารด้วย หนึ่งร้อยหกสิบแปด แทนตัวหารด้วย สองร้อยห้าสิบเก้า แทนเศษด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด คูณ สองร้อยห้าสิบเก้า บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เท่ากับ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่ คำตอบถูกต้อง